สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ครับอยู่กับ BM Auto Car เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมว่าถูกใจวัยรุ่น แล้วก็เป็นรถในฝันของใครหลาย ๆ คนนะครับสำหรับ BMW Z4 นะครับ 2 ประตู เป็นรถเปิดประทุนนะครับ ที่หลาย ๆ คน อยากมีไว้จับจองเป็นเจ้าของนะครับนี่ครับ บอกได้เลยว่าคันนี้สุดจริง ๆ นะครับ นี่นะครับ เป็นตัวรถเป็นปี 12 นะครับ ปี 2012 นี่ครับ ได้ล้อขอบ 19 BBS นะครับ โช้คแต่งแล้วนะครับ โช้คตัวนี้เป็นโช้คแต่ง นะครับ เนี่ยดูภายนอกตัวรถดูทรงรถก่อนนะครับ รถเปิดประทุนได้เป็นหลังคาแข็งนะครับ เดี๋ยวเราจะ ปิดให้ดู เดี๋ยวให้ดูภายรอบตัวรถก่อนนะครับ นี่ครับ รอบๆตัวรถนะครับ หน้ากระจัง เปลี่ยนมาเป็นหน้ากระจัง M นะครับ นี่นะครับ รอบๆตัวรถดูทรงรถนะครับ นี่ครับ ทรงรถดูสวยงามนะครับ ผมว่าทรงรถกับล้อนี่เข้ากันได้ดีเลยนะครับ ด้านหลังนี่ ล้อเป็นขอบ 19 BBS นะครับ นี่นะครับ ด้านหลัง จะมีขอบ ขึ้นมานิดนึงนะครับ เป็นออปชันขึ้นมานิดนึงนะครับ ด้านหลังจะมีขอบ นี่ครับ เป็นรถเปิดประทุน นะครับภายในเบาะเป็นสีแดงนะครับคันนี้นะครับ ดูรอบๆตัวรถนะครับ ความเรียบร้อยตัวรถนะครับ รถสีขาวมุกนะครับ นี่นะครับ ให้ดูรอบๆตัวรถกันไปเลยนะครับ ดูทรงดูความสวยอ่ะทีนี้เราจะไปดูภายในกัน นะครับ ตัวนี้รถออกศูนย์ Millennium Thailand นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย M นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ปึ๊บนี่ครับด้านหน้า ตู้เบาะเป็นโทนสีแดงแดงดำนะครับ เบาะเป็นสีแดงดำนะครับ นี่นะครับ ภายใน นี่นะครับ เรามาดูเลขไมล์กันนะครับ เข้ามาอยู่ในตัวรถแล้วนะครับ เรามาดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 93,000 กิโล นะครับ แอร์เย็นปกตินะครับเดี๋ยวผมจะปิดหลังคาละ นะครับตอนนี้เราเปิดหลังคาไว้อยู่เปิดประทุนไว้อยู่นะครับ จะทำการปิด นะครับ ปึ๊บ ตัวโช้คซันรูฟนี่ยังใช้งานได้ปกตินะครับยังแข็งอยู่ปกตินะครับ นี่คือภายในตัวรถนะครับหลังจากที่เราปิด สลูปลงมาแล้วนะครับ ปิดหลังคาลงมาแล้วไปดูภายนอกต่อนะครับ นี่ครับพอปิดมาก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ เป็นหลังคาแข็งนะครับ ไม่ใช่หลังคาผ้านะครับตัวนี้ นี่นะครับ Z4 ปี 2012 นะครับ กับรถสภาพสวยๆนะครับ นี่นะครับ คันนี้ ไม่พร้อมป้ายทะเบียนนะครับป้ายทะเบียนแยกต่างหากนะครับ อันนี้ตัวรถอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรื่องราคานะครับรายละเอียดนะครับ ว่าขายเท่าไหร่ ต้องดาวไหมจัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะลงไว้ท้ายคลิปนะครับ ใครเข้ามาดูแล้วนะครับ ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจ BM Auto Car นะครับ เราจะมีรถสวยๆมารีวิวให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ มีรถเข้าใหม่เราก็จะแจ้งทางเพจนะครับพอรถทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเราก็จะมารีวิวให้ชม นะครับ วันนี้เรามี Z4 นะครับ นี่ครับเป็นรถในฝันของใครอีกหลายๆคนอีกคันหนึ่งเหมือนกัน ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับดูรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ BM Auto Car ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ